สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งเครื่อง Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับ เตรียมส่งจังหวัดเอ่ออำเภอ ท่าอุเทนนะครับ จังหวัดนครพนมครับ ตอนนี้ช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ น้ำมันเครื่องสามลิตรนะครับ แมกนัมขายดีมากครับผม ส่งอยู่ทุกวันนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง สินค้าก็มีมอกรับรองครับ ทุกเครื่อง นำเข้าจากประเทศจีน นะครับ รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมเติมน้ำกันกันต่อครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมกันครับ เติมน้ำต่อกันครับ ใช้ใส่รถไถนาเดินตามหรือใส่รถอีแตนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับ เติมน้ำมันนะครับ ใส่หมดเลย ในตัวเครื่องนี้ก็จะแถมมูเล่หน้าสี่มาให้ด้วยนะครับมูเล่หน้าสี่ครับ เดี๋ยวสักครู่มาฟังเสียงกันนะครับพอดีวันนี้ไดสตาร์ทเรา ไม่ได้เอ่อแบตเตอรี่นะครับเราไม่ได้ เตรียมมานะครับ เลยต้องใช้ระบบมือหมุนเอานะครับ ดีแล้วครับ เดี๋ยวเบาเครื่องกันนะครับเออ นี่ครับตาไฟครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องรอบเดินเบานะครับ เสียงนิ่มมากครับผม เอาละครับ โอเคครับลองเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อำเภอท่าอุเทนนะครับจังหวัดนครพนมครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถโทรสอบถาม หรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สอง เก้า สอง สอง สี่ นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณขอบคุณครับ